อ้าวโอ้ย กลับมาเฮต่อกับโชว์มีเฮครับผม
เอาละเฮต่อไปของเราเป็นอะไรครับผม
เฮต่อไปของเรา
ครับผม
ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพระเอกหนุ่มคนหนึ่งซึ่งตอนนี้เขามีผลงานภาพยนตร์ให้เราได้ติดตามกันกับ ATM เออรักเออเร่อพระเอกร้อยล้านคนนี้เต๋อฉันทวิชช์ธนะเสวีครับ
อุ้ยได้ไปสัมภาษณ์พระเอกร้อยล้านเลยเหรอ
ถูกต้อง
เขาเก่งจริงเขาเก่งจริงคุณ
เขาเก่งจริงเขาไม่ได้แค่เป็นพระเอกหนังเท่านั้นเขาเคยทำงานเบื้องหลังมามากมายว่าจะเป็นคนเขียนบทครับ
จริงเหรอ
ไปเก็บภาพเฉพาะเบื้องหลังก็เคยทำ acting coach คอยสอนการแสดงก็เคยทำแต่วันนี้เราได้รู้จักเขาในฐานะพระเอกร้อยล้านที่กำลังมีผลงานใหม่กับ ATM เออรักเออเร่อการพูดคุยกับเขาจะสนุกสนานแค่ไหนจะเป็นอย่างไรบ้างตัวตนเขาเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันครับกับเต๋อฉันทวิชช์ธนะเสวี วันนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่บริษัทผลิตภาพยนตร์ที่ทำภาพยนตร์อารมณ์ดีแบบ Feel Good ค่าย gth ครับ เพราะวันนี้ผมมีนัดกับพระเอกหนุ่มที่มีฉายาว่าพระเอกร้อยล้าน จากภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮที่ทำรายได้รวม 124 ล้านบาท ซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2553 แถมยังคว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งเอเชียจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนอีกด้วย และวันนี้เขากำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ ATM เออรักเออเร่อ เต๋อฉันทวิชช์ธนะเสวี สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เต๋อขอบคุณมาก
สวัสดีครับพี่แฟงสวัสดีครับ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 
ขอบคุณมากที่ให้เวลาเรามา
โอ้ยินดีครับ
ถามเต๋อหน่อยเต๋อรู้สึกอย่างไรกับฉายาของตัวเองที่ได้ฉายาว่าพระเอกร้อยล้าน
แรกๆอะผมรู้สึกเขินนะมันแบบ
เออ เออ
มันแปลกๆอะครับมันดูแบบเหมือนแบบขึ้นหิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่หนังเรื่องนึงมันได้100 ล้านมันไม่ได้เกิดจากตัวพระเอกเกิดจากตัวนางเอกอย่างเดียวครับ
อืม
มันเกิดจากทีมงานเกิดจากบทผู้ชมต่างหากที่ทำให้หนังเรื่องนั้นมันได้100 ล้านมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมครับ
อืม อืมซึ่งพระเอกร้อยล้านก็ไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียว
ใช่ครับ
มีอีกตั้งหลายท่านอ่าฮะแต่สิ่งที่ทำให้คุณไม่เหมือนพระเอกร้อยล้านคนอื่นมีอย่างหนึ่ง
มีเยอะแยะเลย อะไรครับ
คือคุณเป็นคนเขียนบทเองและเรื่องที่คุณคว้าร้อยล้านจากการเป็นพระเอกเองเนี่ยคุณเขียนมันเองด้วย
อืม
ไม่มีใครทำอย่างนี้
อ่าใช่ครับใช่
มีคุณคนเดียวในวงการนี้เลยที่เขียนบทเอง
ครับ
และเล่นเองแล้วหนังเรื่องนั้นประสบความสำเร็จได้ร้อยล้านถามหน่อยจากมุมมองคนเขียนบท
ครับ อืม อ่าครับผม
อะไรที่ทำให้กวนมึนโฮ ได้ร้อยล้าน
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความรักครับมันเป็นความรักที่คนอยากจะมีแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็ ตอนเขียนบทเนี่ยเขียนกันหนักมากเพราะว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ ให้คนดูอะรู้สึกว่าเขารักกันภายในระยะเวลาที่มันเป็นแค่อาทิตย์เดียวที่เขาเจอกันนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นมันไม่ เรื่อง dialogue เรื่องอะไรมันยากมาก
อืม
ที่จะทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดครับ
อืมอืม
ผมก็รู้สึกว่า เราทำงานกันหนักมากกับการพยายามทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นธรรมชาติ แล้วผมก็เชื่อว่าคนที่มาดูเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถไปอินกับมันได้อะเพราะว่าพอดูแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักที่เกินเอื้อม
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
เพราะว่าผมก็ไม่ได้หน้าตาหล่อมากอะพูดตรงๆ
อ่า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 
อย่างน้องหนูนาก็ไม่ได้โอ้โหสวยเวอร์อย่างเงี้ยมันก็คือคนธรรมดาเหมือนกันทั่วไป
อ่าฮะ คนธรรมดาคนหนึ่ง
ใช่ครับมันเหมือนคนสองคนคนธรรมดาสองคนอะที่มาเจอกันแล้วเกิดความรักต่อกันครับ
อืม
ซึ่งไอ้เรื่องความรักแบบเนี้ยในสังคมเรามันแบบมันเป็นสิ่งที่คนแบบใฝ่หากันนะครับ
คุณจะรักฉันได้ยังไงอะ เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
ผมรู้แค่ว่า เวลาอยู่กับคุณน่ะ ผมโคตรมีความสุขอะ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้บทของกวนมึนโฮส่งเรื่องนี้ให้ได้100 ล้านโอเคคุณเขียนบทหนัง100 ล้านมาเรียบร้อยแล้วพอเรื่องใหม่ล่าสุดของคุณ ATM เออรักเออเร่ออ่านบทครั้งแรกรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้าง อ่า
สนุกมากครับ
อ่าฮะ
มันรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่ผมอ่านแล้วมันทำให้ผมหัวเราะได้อะมันตลกนะ
อืมอืม
มันขำมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืมอืม
รู้สึกดีใจครับที่ทางผู้กำกับแล้วก็ทาง gth เลือกผมให้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
ในฐานะคนเขียนบทที่เคยเขียนบท100
ครับ
ล้านมาแล้ว
ครับ
ให้วิเคราะห์หน่อยมีสิทธิ์จะได้100 ล้านไหมครับ
เอาจริงๆนะครับเรื่องที่ผมเขียนนะผมไม่เคยรู้สึกมันจะได้ถึง100 ล้านเลยสักเรื่องเดียวกวนมึนโฮตอนแรกผมคิดว่าเต็มที่เลยนะในใจจริงๆเลยนะ 50มันไม่น่าจะไปได้เยอะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าถามผมผมว่าไม่ถึงแล้วกัน
อืมอืม อืมอืม
<laughs>
<laughs> ที่ว่าอ่านบทครั้งแรกมันสนุกมากเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือว่า ATM เออรักเออเร่อเนี่ยครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ธนาคารแห่งหนึ่ง
อืม
คือธนาคารแห่งนี้เขาจะมีกฎห้ามพนักงานเป็นแฟนกันตัวพระเอกเนี่ยกับตัวนางเอกคือเขาแอบคบกันอยู่ครับในออฟฟิศ
คบกันเลย
คบกันเลยครับนางเอกนี่เป็นเจ้านายพระเอก
อ่า <laughs> โอ้โห
ใช่
ส่อแววทุจริตอย่างรุนแรง <laughs>
<laughs> โอ้อย่างรุนแรงเขาก็คบกันไปสักพักหนึ่งมันก็ถึงจุดที่มันอึดอัดมากเพราะว่า
อืม
มันต้องหลบสายตามันต้องไม่ให้คนรู้ไม่ให้คนจับได้ยิ่งเขาเป็นแบบตำแหน่งใหญ่ด้วยไง
เออ อ่า
ยิ่งแบบมันยิ่งน่าเกลียดอะไรเงี้ยมันก็เลยอึดอัดมันก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยมันต้องเป็นคนลาออกละถ้าเราจะคบกันต่อไปนะมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นคือมีตู้
อ่าอ่า
ATM ตู้หนึ่งครับของธนาคารนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
แจกเงินเกินออกมา
อ่า
สมมติว่ากดไป 2,000 เนี้ยมันออกมา 4,000 ทีนี้ธนาคารเอายังไงล่ะก็เลยติดต่อมาทางหัวหน้า
ปึ๊บ อ่า
หัวหน้าก็บอกว่าต้องไปเอาเงินคืน
อ่า
ทีนี้ก็ได้โอกาสเลย2คนก็เลยเอาล่ะ แข่งกันใครไปเอาเงินคืนกลับมาได้คนนั้นไม่ต้องลาออก
เราขอเธอแต่ง แต่เราไม่ได้บอกนี่ว่าเราจะลาออก
ทีนี้มันก็เลยจากเดิมที่มันรักๆกันดีๆเนี่ย มันก็เริ่มสู้กันละเริ่มมีการแข่งขันเริ่มทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขาตามเงินกลับมาได้เพราะตัวเองก็ไม่อยากออก
อ่า อ่า อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนแบบ ความรักแบบลิ้นกับฟันครับครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องถามแทนชายไทยทั้งประเทศเลย
ครับ
นางเอกของเรื่องนี้
อืม
โอ้โหพี่เอ้ย
โอ้โหนี่
น่ารัก
ไม่ต้องไทยทั้งประเทศหรอกผมว่าคุณคนเดียวเลยมั้งเนี่ย
ใครได้เห็น teaser หรือใครได้เห็นก็พูดถึงว่าเฮ้ยน่ารักจังเลยน้องเขาเป็นใครน้องเขาชื่อน้องไอซ์
ครับ น้องไอซ์ครับ
เขามาไหม
วันนี้เขามาด้วยนะ
เขามาด้วยเหรอ
เขามาด้วยครับ
พาเราไปเจอหน่อยได้ไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยเราเว้ยชอบมากเลยผู้หญิงเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวยังไงพี่แฟรงก์ก็ต้องได้เจออยู่แล้วผมว่าวันนี้ยังไงต้องได้เจอครับ
ได้เจอเหรอใช่ไหม โอเคขอบคุณมากเต๋อ
โอเค อ่ะครับผม
เฮ้ย
คุณจิ๊บต้องทำงานเก่ง พูดก็เพราะสเปคผมเลยนะครับ
อ๋อเหรอเมื่อคืนเมาปิ้นชิบหายเลยป่ะ
แฟงครับ
ครับผม
ผมขอแนะนำ
อืม
ให้พี่แฟงรู้จักกับ นางเอกครับน้องไอซ์ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
นะคะ
เด้ ไอ้สวัสดีชื่อไอใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะแนะนำตัวไหนแนะนำตัวชื่อจริงน้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อไอซ์ปรีชญาค่ะ
นามสกุลนะน้องมีนามสกุลเปล่า
พงษ์ธนานิกรค่ะ
อ่ะเฮ้ย เฮ้ยนาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าน
ครับ
คนเดียวในหนังมา
คนเดียวกันคนเดียวกัน
คนเดียวกันเหรอ
คนเดียวกันเลยเดี๋ยว
ผมเห็นในหนังเขาแบบว่าดูซ่าดูแบบลงไม้ลงมือดูแสบอ่ะ
ครับ อ๋อ
ก็นึกว่าเขาแบบว่าจะเป็นเหมือนในหนัง
ไม่ใช่
เขาเป็นคนยังไงนะจริงเหรอน้องเขาเป็นคนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเจอเขาครั้งแรก
ไม่ เจอครั้งแรกเขาไม่พูดอะไรเลยครับ จริงๆไม่พูดคือไม่พูดเลยจนผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดได้หรือเปล่า
แสดงว่าในหนังนี้ก็ต้องนั่นก็คือการแสดงล้วนๆทำได้ยังไง
การแสดงครับแต่ว่ามันมีส่วนมันมีการช่วยได้
ก็บอกคุณช่วยถึงหลังเลนเลย
ใช่ใช่
ช่วยถึงขณะที่น้องเล่นก็ช่วยเต็มที่เลย
อ๋อช่วยครับ
เขาช่วยยังไงบ้างเวลาที่เราเล่นอยู่
ก็ยืนอยู่หลังกล้องค่ะคอย
อืม
ส่งหน้าส่งอารมณ์ให้
คือว่าจริงๆแล้วในการถ่ายทำบางทีมันฉากที่ยืนคุยกันอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
มันถ่ายทีละครั้ง
อ่าฮะ
บางทีมันก็กล้องมันก็ไปถ่ายหน้าน้องไอซ์อย่างเดียวแล้วไม่เห็นผม
อ่าฮะ
แต่ว่าน้องไอซ์ต้องเล่นเหมือนคุยกับผมอยู่
อืมฮึ
ซึ่งโดยปกติแล้วบางคนก็จะไปนั่งพัก
อ่าอ่า
แต่ผมก็รู้สึกว่าน้องไอซ์เขาก็ยังใหม่อยู่ด้วยแล้วก็ บางครั้งแบบเหมือนการส่งอารมณ์มันก็สำคัญอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องไปยืนหลังกล้องแล้วก็เหมือนเล่นเล่นกับเขาด้วยจริงๆครับ
อืม บอกหนังเรื่องนี้ทุกคนทุ่มเทกันมาก
โอ้โห ทุ่มเทมากคือพอเราพูดว่าเป็นหนังตลกเนี่ย
อ่าฮะ
มันคนก็จะคิดว่าเอ้ยสบายสนุกสนานเฮฮาเล่นอะไรไปกันแต่จริงๆว่าการเล่นหนังตลกมันต้องใช้พลังงานเยอะนะครับมันใช้พลังงานเยอะมากแล้วมันต้องทุ่มเทบางอย่างเพื่อให้คนตลกอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึอือฮึ
โดยที่บางทีในชีวิตจริงมันอาจจะไม่ตลกสำหรับเรา โอ้โห
เขาบอกว่ามีฉากฉากหนึ่งเป็นฉากให้นางพังประตูให้นางพังปรากฏว่าประตูไม่พังร่างนางจะพังเอา
ครับ
ฉากนั้นคือฉากไหน
เป็นฉากที่โดนขังอยู่ในห้องค่ะห้องน้ำแล้วก็ต้องพังประตูออกมา
พี่เต๋ออยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ครับแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ในซีนนั้นแต่ว่าผมนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ครับแล้วผมก็นั่งดูกับคุณเมธผู้กำกับ
อืม อืมอืม อืม
แล้วก็แบบ มันดูเหมือนมันไม่ค่อยแรงอ่ะมันแบบดูกระแทกมันดูไม่ค่อยกระแทกมันดูแบบโอ๊ยมันดูประตูมันไม่ขยื่นเลยอ่ะ
อ่า อ่า
<laughs> ก็เลยเหมือนพยายามจะไปบอกว่าให้น้องเขาแบบกระแทกแรงขึ้นอีกอะไรเงี้ยน้องเขาก็เดินเดินตุปะตุเปะเดินมาจะเดินมานั่งแล้วก็
อ่าฮะอ่า
เขียวหมดเลย
เขียวทั้งตัว
เขียวทั้งตัวเลยเหรอ
แถบเนี้ย
ครับไปหมดเลยเขียวแบบ
ไปหมดเลย ศอกเอวไปหมดเลย
มันจะพูดยังไงกับน้องดีให้น้องกระแทกแรงขึ้นนะเพราะว่าเขาเขียวไปขนาดนั้นแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ไปเหมือนเขาไปเล่นแล้วเขาก็กระแทกแรงขึ้นจริงๆก็เหมือนแบบเต็มที่ครับ
อ่า อ่าอ่า ท่านผู้ชมครับใครที่จะติดตามภาพยนตร์เรื่อง ATM เออรักเออเร่อ พระเอกหนุ่มคนนี้
ครับ
เขาจะได้โชว์ แก้ผ้า
เฮ้ย
<laughs> แก้แค่ไหนหมด
ก็เอาภาษาอังกฤษแล้วกันได้ไหมอุจาด
คือ
everything คือจริงๆแล้วคือมันจะมีหมอนปิดไว้ให้นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมก็จะมีหมอนปิดไว้ให้ก็จะเป็นหมอนใบใหญ่ๆใบหนึ่งเป็นหมอนแบบหมอนที่นอนกันเนี่ยนะครับใบใหญ่ๆหน่อย
อืมอืม อืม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 
ก็ปิดไว้แล้วก็ซักซ้อมคิวกันจนเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็แบบเหมือนตอนถอดก็อายเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่เป็นไรก็ทีมงานมันมีแต่ผู้ชายในขณะที่กำลังจะถ่ายอยู่ๆเสียงผู้กำกับก็ผ่านวอมาบอกว่าเฮ้ยเต๋อ
อืม อืม
รู้สึกว่าหมอนมันใบใหญ่ไปมัน ดูไม่ดีอ่ะดูไม่สวยไม่สวย
มันดูไม่ดีอ่า
เอาหมอนใบเล็กแล้วกัน ผมก็ใบเล็กใบเล็กก็โอเค
เล็ก เล็กแค่ไหน
เล็กมากเลยโอเคเราก็ยังโอเคได้ก็ผู้ชายทั้งนั้นนี่
เออ
ก็ถอดบ็อกเซอร์ถอดไปหมดเรียบร้อยปิด
อ่า
โอเคได้ละ
กางเกงในมีไหม
เกงในมีแต่ว่าปั่นขอบให้เป็นเส้น <laughs> เพราะว่าไม่งั้นมันจะเห็นนะแต่ว่าในใจผมตลอดเวลาผมก็รู้สึกดีใจอยู่อย่างหนึ่งว่า
อืม
อย่างน้อยมันไม่มีผู้หญิงมาเห็น
อืมอืม
โดยเฉพาะน้องไอซ์
อืม
นางเอกดีมากเลยที่น้องไอซ์ไม่ได้เห็นภาพนี้
เออ พอคัดเสร็จปั๊บ
คัดเสร็จปุ๊บโอ้โหรีบใส่อย่างเร็วเลยโอ้โหน่าเกลียดเพราะว่าเดินไปหน้ามอนิเตอร์
อ่าอ่า
เฮ้ยน้องไอซ์นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ เอาแล้ว
หนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่แรกเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
มาตั้งแต่หมอนใหญ่เลยเหรอฮะมีอันนึงอ่ะพี่รู้สึกเหมือนเจ็บมากพี่ได้ดูตัวอย่างมาแล้วอ่ะ
อ๋อครับ
มันตั้งใจหรือเปล่าที่ชนกระจกอ่ะ
ทิชชู่เหรออย่าเคลี้ยงมามันเจ็บมันเจ็บ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจครับ
มันยังไงบทมันคือ
ครับ คือในบทคือว่าเราเหมือนต่อสู้กันเหมือนทะเลาะกันละแต่อยู่กันคนละฝั่งของระเบียงอยู่ระเบียงคนละห้องกันแล้วก็คนนี้ก็วิ่งเข้าไปจะเอาของมาเขวี้ยงผมแล้วก็ไปหยิบทิชชู่มาครับแล้วผมก็ด้วยความแบบ
อืม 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 อืม
<laughs> ทิชชู่เขวี้ยงมามันจะเจ็บไหมเนี่ยเขวี้ยงมาดีเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมันเจ็บแล้วก็ทำหลบตัดตัดตัดอะไรเงี้ยแล้วเขวี้ยงมาในบทก็คือแบบหัวไปชนกระจกแล้วก็แบบล้มลงไปผมก็เป็นความผิดผมเองแหละผมไม่ได้กะระยะระหว่างหัวกับกระจกก่อนเขวี้ยงมาปุ๊บแล้วก็ผมก็แบบเหมือนสะบัดหลบเลยคือผมกะว่ามันไม่โดนอยู่แล้วตอนจังหวะนั้นสะบัดป๊าบ
อ่า เออ เออ
โดนแบบเต็มๆตรงบริเวณซีกเนี้ยฮะกกหู
วึง
ปึ้งแล้วผมก็ซุดลงไปเลยนะครับแล้วก็แบบ มันมึนแล้วมันงงไปเลยแล้วผมก็ลุกขึ้นมาเล่นเล่นต่อแล้วแบบ
เออ
ด้วยมันงงมันวูบไปเลยอะเพราะมันฟาดแรงมาก
เออเออ น้องตกใจไหม
ตกใจค่ะ
ทุกคนตกใจครับ
อ่า
แล้วมันดังมากแล้วกระจกแบบสะเทือนอะ
คือสัง <laughs> พอเขาลุกขึ้นมาแบบว่าเขาบอกมึนๆเนี่ยเราเห็นไหมว่าเขาไปแล้ว
เห็นเห็นค่ะเห็น
อ่า
ว่าหน้าไม่ไหวแล้ว
ครับ ใช่ครับก็
<laughs> อ่า
ทุกวันนี้ผมก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผมจะพูดอะไรผมจะงงๆนิดหน่อยเอ้ยนี่ถ่ายรายการเราอยู่ครับ
ไอซ์นี่คือผลงานเรื่องแรกของไอซ์ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
และได้เล่นคู่กับเต๋อรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าก็เห็นพี่เต๋อในกวนมึนโฮแหละแบบอะไรเยอะแยะแล้วแล้วก็เราแบบเออ
อืม
พอมาร่วมงานกับพี่เต๋อก็รู้สึกว่าเออเหมือนในหนังที่เราเห็นเลย
เออ
ตลกเป็นธรรมชาติ
อืม อ่า
<laughs> ได้รู้จักก็เขาเป็นคนอย่างนั้นจริง
ใช่ค่ะ
อืม
ๆการได้เป็นพระเอกร้อยล้านคุณคิดว่าชีวิตในการเป็นนักแสดงของคุณชีวิตการทำงานของคุณมันถึงความสำเร็จแล้วหรือยัง
ครับ ยังครับ
อืม
ยังเลยครับคือ ผมรู้สึกว่า ความฝันผมอะที่ตั้งแต่ตอนที่ผมเข้าเรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยครับ
อืม
ผมก็ยังไม่บรรลุความฝันนั้นคือการเป็นผู้กำกับ
คือ อืม
ภาพยนตร์ครับซึ่งเส้นทางผมก็ตั้งแต่เป็นเบื้องหลังมาตั้งแต่เขียนบทตั้งแต่ไปถ่ายเบื้องหลังเป็น
ครับ
acting coach ผู้ช่วยผู้กำกับอะไรนู่นเนี่ยครับ
อืม
ก็เพื่อจะไปสู่ความฝันอันนั้นแหละ
อืม
ในการเป็นผู้กำกับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีทางแยกออกมาในการเป็นนักแสดง
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้เป็นหนังร้อยล้านก็มันเหมือนเกิดใหม่จริงๆ
อืม
จริงๆแล้วมันเหมือนเกิดใหม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมเล่นเรื่องโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตครับแล้วผมได้รางวัล การแสดงยอดแย่มา คือเหมือนมันชื่อรางวัลว่าทุเรียนเน่าครับ
โอ้โหมาเต็ม
คือทุเรียนบางคนว่าเหม็นอยู่แล้วมันเน่าอีกโอ้โหมัน
ยังเล่าอีกโอ้โห
โอ้โหแล้วมันแบบมันเหมือนว่าโอเคในใจผมคิดเลยว่าอาชีพในฐานะนักแสดงผมอาจจะจบลงแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า
อืม
เขาจ้างผมมาแสดงอะแต่มีคนบอกว่าผมแสดงได้ไม่ดีอะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ก็ไม่มีใครอยากจะมาจ้างผม
ทุกวันนี้คืออะไรคือความสุขของคุณในฐานะพระเอกร้อยล้าน
ความสุขผมก็ยังคงเป็นความสุขเดิมกับเด็กวัยรุ่นคนนั้นคนเดิมก็คือการได้ดูหนังดีๆครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าผมก็จะพยายามทำหนังดีๆอย่างเงี้ยให้คนทุกคนได้ดูกันให้คนมีความสุขกันครับ
ขอให้ได้ 100 ล้านนะเรื่องนี้
โอ้ยครับสาธุสาธุ
ขอให้ได้ คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ครับและบางคนก็มุ่งที่จะไปถึงฝันนั้นเลย แต่ผู้ชายคนนี้เต๋อฉันทวิชช์เขาสนุกกับหนทางไปสู่ความฝันและเมื่อวันหนึ่งที่เขาต้องทำหน้าที่นั้นผมเชื่อว่าเขาจะทำมันได้อย่างดีเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาอย่าลืมไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ATM เออรักเออเร่อครับ